ครับมาต่อกันเลยนะครับในคลิปที่สองสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับถึงห้าร้อยนะวันนี้สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเมื่อพิการให้กายเย็นชืดคือข้อใดครับอันนี้พูดถึงไฟเนาะก็ต้องเป็นสันตปะคีนั่นเองนะครับไฟสันตปะคีถ้าพิการก็ให้เย็นชืดเนาะสี่ร้อยห้าสิบสองยาในข้อใดใช้สาหรับแก้ไข้ครับก็มีอยู่ตัวเดียวนะแก้ไขคือประสาทจันแดง นะครับในที่เราเรียนมาเนี่ยจะมีสองตัวนะันที่แก้ไขคือประสาทจันแดงกับจันทลีลาใช่ไหมครับสี่ร้อยห้าสิบสามต้อชนิดใดมีลักษณะตามมวมองแสงไม่ได้เกิดจากสันนิบาตส่วนมากก็คือต้อมันก็จะมองไม,ไม่ชัดอยู่แล้วเนาะแต่เกิดจากสันนิบาตเนี่ยต้องเป็นต้ออะไรครับต้องเป็นต้ออะไรครับ <c oughs> ต้อฝีนะครับ ต่อมาครับในคมภีธาตุวิพังอาโปธาตุขาดไปสิบเอ็ดอะไรยังอยู่ครับพูดถึงธาตุวิพังนะก็ต้องเป็นน้ําดีก็คือปิดตังเนาะธาตุวิพังปิดตังยังอยู่น้ําดี <c oughs> หมายความว่าถ้าขาดครบสิบสองเนี่ยก็คือเสียชีวิตนะครับ <c oughs> ถ้าน้ําดียังอยู่เนี่ยก็ยังรักษาได้นะครับสี่ร้อยห้าสิบห้ายาหอมอินทจัก ถ้าจะแก้ขึ้นลมลมนะลมลม,ลมขึ้นเหียนอาเจียนควรใช้น้ำอะไรเป็นกระสายยาจำได้ไหมครับก็ต้องตอบลูกผักชีกับเทียนดำนะครับ456ลักษณะของอาการเมื่อแรกจับจับราวนมลักแร้แล้วเอามือลูกอกอันนี้พูดถึงคำพีอะไรครับคมพี <c oughs> สิทธิสาระสงเคราะห์นะครับร้องดิ้นไปจน ้องดิ้นไปดังขาดใจสามวันตายคืออะไรครับคือลำบองลาหูบังเกิดเดือนใดครับบอกเทคนิคไปแล้วเนาะไปลอง <c oughs> ศึกษาเพิ่มเติมนะครับเดือนสิบเอ็ดครับ <c oughs> เดือนสิบเอ็ดนะครับลำบองลาหูเดือนสิบเอ็ดต่อมาครับสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดกระสายยามีความหมายว่าอย่างไร เป็นยาอีกขนาดหนึ่งไหมครับที่ใช้ร่วมกับตำราอยากักตำรายาหลักไหมตัวยาชนิดหนึ่งที่ประกอบเป็นตัวยาประกอบช่วยย,ยามีฤทธิ์ดีขึ้นน้ําหรือของเหลวสําหรับละลายยาหรือทานพร้องไปยาคําตอบคือต้องเป็นคอไฟนะครับกระสายยาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ยาอีกขนาดหนึ่งนะ เป็นแค่กระสายยานะครับเป็นแค่น้ํากระสายยายังไม่ถือว่าเป็นยานะครับยาต้อง <c oughs> มีหลายๆหลายๆตัวยานะครับถึงจะเรียกว่ายาตำรับยาสี่ร้อห้าสิบแปดเมื่อพิการให้ปวดที่โคนเล็บอันนี้ง่ายนะบางทีให้เล็บถอดบางทีให้เป็นเม็ดเป็นหนองที่โคนเล็บเกี่ยวกับเรื่องเล็บก็คือภาษาบาลีเรียกว่านักขานะครับโรมานนี่แปลว่าขน จะโจบแปว่าหนัง,ม,งมังสังแปลว่าเนื้อตอบกอบไก่นะครับ459ธาตุวัตถุอ่าพูดถึงมีสัต์เนาะสรรพคุณแก้พันดึกล้างเมือกมันในลำไส้ขับพยาธิในท้องละลายนิ่วแก้ตีโทษคืออะไรครับอันนี้สังเกตว่าจะมีเกลือนั่นเลยเนาะชอยเนี่ยหรือว่าตัวเลือกเนี่ย จะมีคําว่าเกลือทั้งเลยตัวไหนครับที่แก้จีโทษเกลือสินเทานะครับเกลือสินเทาต่อมาครับ460โรคที่เกี่ยวกับตาคมภีอะไรครับคมภีอัพภัยสันตานะครับก็เกี่ยวกับเรื่องโรคตานะโรคตาเป็นต้อนะจะมีกี่ประการครับอัภัยสันตามี21ประการนะครับ จำด้วยนะครับเพราะว่าเขาถามออกข้อสอบด้วยกี่ประการเนี่ยแต่ละคำมพียเนี่ยมีกี่มีกี่โรคมีกี่ประการอะไรเงี้ยครับมักเจอะเขสอบบ่อยๆนะครับคำมพียไปสันตาก็ยี่บเอ็ดประการนะครับต่อมาครับสี่หกสิบเอ็ดข้อใดเป็นพืชจำพวกหัวเงาอันนี้ก็เพศสัตว์อีกละตอบถูกทุกข้อนะครับดาราก็หัวเงากิ่งแคงก็หัวเงากระชายก็หัวเงาถูกทุกข้อเลยครับดาราเคยเห็นไหมครับที่ เดี๋ยวนี้ก็เอามาทานกับข้าวยำนะครับก็คงจะทานกันนานๆแล้วแหละแต่ว่าไม่ค่อยเห็นสี่ร้อยหกสิบสองครับกระส่ายข้อใดเกิดในลำไส้ครับในลำไส้กระสายอะไรครับไส้หมอจจำได้ไหมไสหมอกระส่ายที่เกิดในลำ,สนลำสสไส้คือกะระส่ายปลาหมอนะครับสี่ร้อยหกสิบสามไฟสำหรับย่อยอาหาร ทำให้เราอาหารที่เราคืนลงไปนั้นอนะ่ะอันนี้พิมพ์ผิดนะลงไปนั้นแหลกละเอียดไปคือข้อใดชื่อว่าอะไรฮนะปะลินามคีนะถ้าปรลิไทยนี่ไฟที่หัวใจปรินามคีไฟย่อยสันตะปะคีไฟกุ่นกาย <c oughs> ชิรันคีไฟไฟแก่ไฟชลานะครับต้องตอบขอไข่นะครับ,ง,ออรรบง่ายเนาะ ุ่มน้ําอันนี้เพศสัตวเป็นพืชวัตถุจําพวกใดครับจําได้กันไหมครับเป็นพวกต้นนะครับถ้าเคยเห็นของจริงก็จะรู้นะต่อมาครับ465ไข้ชนิดใดเมื่อเป็นเมื่อเป็นแล้วมีอายุได้วันเดียวมันจะมีชื่อคล้ายกันอยู่อันหนึ่งนะอันนี้เรียกไข้คดไข้แหนนะครับตัวนี้อยู่ในคำพีตักกศิลาจะขึ้นคขึ้นต้นมาคำว่าไข้นะ ก็คือมีความร้อนสูงอะ่ะ <c> ไ <oughs> ข้กดไข้แงนเป็นวันเดียวตายเลยนะครับอีกอันหนึ่งที่คล้ายกันคือลมอีง um e ุ N ้มอีแอนอันนั้นอยู่ในอ e ีกคัมพี์นึงนะอันนั้นเป็นชื่อลมนะครับต่อมาครับ466เนื้อพิการมีอาการตามข้อใดโอ่ง่ายเลยเนาะเนื้อพิการครับเนื้อพิการเนื้อพิการเนื้อพิการ ให้ฟกบวมเป็นดุดปักกายเพิ่มนะครับต้องตอบข้องงูนะครับ467เส้นเอ็นบริเวณบริวารเส้นเอ็นบริวารเนาะเส้นเส้นหลักก็คือเส้นประทานสิบแต่เส้นเอ็นบริวารเนี่ยมีกี่เส้นครับจาได้ไหมเอ่ยอันนิเวศนะ7 2,700เส้นนะครับเป็นเวทเทศกรรมไทยนะครับต้องตอบ2,700เส้นนะครับ ต่อไป468ดอกคอมฟอยมีสรรพคุณแก้อะไรบ้างครับดอกคอมฟอยนึกถึงอะไรครับบำรุงอะไรหัวใจบำรุงโลหิตเนาะดอกคอมฟอยสีแดงๆออกออกสีททอทีออกสี <c oughs> ออกส,ส้มๆนะครับต่อไปครับอันนี้บำรุงหัวใจบำรุงโลหิต469ยากินแก้ โรคมูดยี่ประการชื่อว่ายาอะไรครับอันนี้ก็ต้องจําดีๆนะชื่อยาอับพยาทิคุณนะครับก็คือโรคปัสสาวะครับโรคปัสสาวะนะยาอัพยาทิคุณนะครับ4ี่อรอยเจ็ดสะะิบ,ะสะะาาบตัวยาที่มีฤทธิ์แรงอันนี้เพสัชอีกแล้วซึ่งหากใช้เกินขนาดหรือใช้ไม่ถูกวิธีอาจทําให้อันตรายแก่ชีวิตได้ตัวไหนครับพลาตรายโจรไหม ถ้าเราจําได้นะยาที่มีฤทธิ์แรงใช้เกินขนาดก็คืออยู่ในกลุ่มนี้คือจุลนสีครับเพทสังคาก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เนาะมันจะมี <c oughs> อยู่ท้ายเล่มนะตอนเราเรียนเภสัช <c oughs> 471ครับธาตุวัตถุเภสัชอีกแล้วสปปรรพคุณแก้เสมหะแก้ท้องเสียมาเกิดเพื่อดีคืออะไรครับธาตุวัตถุนะแก้เสมหะแก้ท้องเสียได้ด้วย สิลายอนตัวผู้ครับตัวผู้ท้องเสียนะตัวเมียอะไรเอ่ยจำได้ไหมตัวผู้ท้องเสียตัวเมียต้องกลับไปดูนะครับ472ธาตุสมุทฐานทั้งสีงงงมมนนง่มีอะไรเป็นที่ตั้งงโลกทั้งหลายหมายความว่าธาตุดินน้าลมไฟอะครับมีอะไรเป็นที่ตั้งโลกทั้งหลายก็คือถ้ามันลงมาที่ธาตุดินแล้วครับมันก็จะมีอาการหนัก นะครับที่ตั้งลงไหลคือธาตุดินนั่นแหละครับธาตุดินครับเพราะว่าอาการเนี่ยเกิดจากธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ํานะครับธาตุไฟมันกําเริอบหย่อนหรือพิการนะครบแล้วไปส่งผลต่อธาตุลมส่งผลต่อธาตุน้านะครับต่อมาครับ473เมื่อพิการให้อบอันนี้อกนะอกแห้ง <c oughs> ให้กระหายน้ําเป็นโรคเช่นลิสิ์ดวงแห้งตังนี้คืออะไรครับ อกแหง้งลิสิดดวงแหง <c oughs> ้งกนะ็คือกิโลมะกังนะกิโลมะกังคือพังผืดนะฮะลูคือเส้นเอ็นกระภังคือปอดอ่ามันมันเหมือนจะเป็นปอดนะกระหายน้ํยายักกะนัง <c oughs> ตับนะครับมันเหมือนจะเป็นปอดแต่มันเป็นกิโลมะกังนะครับลิสิดดวงแห้งนะถ้าปอดเขากระหายน้ําแต่เขาไม่ใช่ลิสิดดวงแห้งนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับถ้าจะทําให้ยาแสงมึกนะครับซึ่งมัน ยักกระสายได้นะครับมีสปปรรพคุณแก้าการตัวร้อนใช้อะไรครับเกิใช้น้ํากระสายยาข้อใดข้อนี้ก็ง่ายเนาะ <c oughs> มันก็ต้องเป็นน้ํากระสายยาที่มันไปแก้ในเรื่องแก้ไข้นั่นเองนะครับแก้ตัวร้อนนั่นเองก็คือน้ําดอกไม้ <c oughs> ถ้าเป็นกระเพราวพวกท้องอืดไงมาแหวงกบพวกเสมหะใช่ไหมครับน้ําต้มสุกก็ <c oughs> ตัวตัวไปนะครับ การขับเงือเล็กสเสวตกรรมอายุรเวทเนี่ยมีกี่แบบครับอันนี้เราอาจจะไม่รู้เนาะมีด้วยกันสองแบบนะครับก็เป็นเรื่องของอายุรเวทนะครับซึ่งเราอาจจะไม่ได้เรียน <c oughs> ทางแผนไทยะยุกต์เนี่ยจะได้เรียนนะครับสี่รยเจสิหกหลักสำคัญของลำบองราหูอันมังเกิดในสิบสองเดือนคัมภีอะไรครับคัมภีสิทธิทสารสังเคราะห์นะครับหลักสำคัญคืออะไร จับข้างขึ้นก็ตายจับข้างแรมไม่ตายนะครับแต่สำคัญแค่นี้เองมันแปลกดีนะศิละเจ็ดสิบเจ็ดในคำพีธาพิพังกล่าวไว้ว่าเดือนแปดเก้าสิบว่าเดืเลื่อนเตโชธาชื่ออะไรพิการครับเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบจำได้ไหมครับอะไรพิการครับชิระนักคีพิการจำได้ไหมในตารางอ่ะเคยให้ดูแล้วนะ เดือนแปดเดนเก้าเดือนสิบเนี่ยคำพีท่าพิพังอเตโชท่าชิลานักขีพิการสวัส <c oughs> ดีครับสี่ร้อยเจ็ดิบแปดน้ำนมสัตว์เป็นกระสายยาใช้แก้อาการข้อใดน้ำนมสัตว์น้ำนมสัตว์ก็ต้องเป็นทำให้มีกำลังแก้อ่อนเพลียนะครับถูกไหมกินแล้วมีกำลังเนี 79, ่ยสี่ร้อเจ็ดสิบเก้าข้อต้อนะคำพีอะไรครับอาภัยสันตา ต้อในข้าใดมีลักษณะนา,นาะตามันดังเยื่อลำไยขาวเยื่อลำไยจําได้ไหมเยื่อลำไยต้อแววมายุรานั่นเองนะครับแววมายุรายุก็ลำไยไงยอยักษ์เหมือนกันมายุราก็ลำไยนะครับตามันดังเยื่อลำไยขาวมันเป็นชื่อเรียกนะเขาก็ก็คือตั้งชื่อว่าต้อแววมายุรานะครับแววมายุราก็จะเหมือนกับ แววมยุราคืออะไรก็คือขนของนกยูงนะครับเร,เ,รเราเรียกว่าแววมยุราแววมยุราครับตามันเลยตาของคนไข้เนี่ยมันดังเยื่อลำไยขาวนะครับเรียกว่าต้อแววมยุราในคัมภีร์อุทรโลกข้อสี่ร้อแปดสิบว่าเป็นเรื่องอะไรครับว่าเป็นเรื่องท้องมานไงอุดทอนไปว่าท้องใช่ไหมครับ โรคเกี่ยวกับท้องอ่ะท้องมานท้องโตนะครับท้องใหญ่อ่ะ <c oughs> มานก็มาจากคาว่าทรมานนั่นแหละท้องใหญ่โตทรมานก็ใกล้เสียชีวิตแล้วเนาะน้ํามันไม่มีทางออกอ่ะน้ามันอยู่ในท้องช่องท้องนะครับสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วครับการค้นหาต้นเหตุของโรคผู้นวดสามารถได้ขออ้อมูลจากวิธีใดครับ <c oughs> ต้นเหตุของโรคเผู้นวดจะรู้ได้จากวิธีใดครับ <c oughs> ฟีเม็กซ์เลยไหม่มนาช่นะ นำเอกสารมาให้ดูได้ไหมซักประวัติรูปคำจับส่วนที่พิการขอไข่นะครับการที่จะรู้ต้นเหตุของโรคได้เนี่ยก็คือต้องซักประวัติแล้วก็ซักประวัติการแตาส่วนตัวแล้วซักประวัติเจ็บของการเจ็บป่วยตรวจร่างกายด้วยนะการดูการคำการจับก็มีผลนะครับก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรนะครับ ต่อมาข้อสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับเตียงอ่าข้อนี้อ่ะมันไม่ได้อยู่ในตำราให้เราเรียนนะแต่มันจะอยู่ในอยู่ในอะไรฮะอยู่ในเวลาเราสอบอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นของสภาเวลาไปขออนุญ,ญาตนะครับแต่แต่ไม่แต่ไม่ใช่ของสภาผู้ผิดเป็นของส,บสอบวสนะครับเขาก็จะมีกําหนดไว้ว่าเตียงใช้ขนาดเท่าไหร่ นะครับพอทราบไหมครับเท่าไหร่เออพอไก่นะครับร้อยแปดสิบนะสูงร้อแปดสิบเหมือนคนนอนตัวยาวร้อยแปดสิบเซนอะนะครับแต่เป็นเตียงกว้างก็หกสิบเหมือนกันทุกข้อเนาะสูงจากพื้นเนี่ยเจ็ดสิบถึงแปสิบเซนนะครับจำไม่เลยร้อแปดสินะยาวอ่ะเหมือนคนตัวร้อยปดสิบนอนได้อถ้าใครเกินก็ ต้องหาอะไรหนุนแล้วแหละใบระบค,ครับสี่ร้อยแปดสิบสามใช้รักษาอะไรครับอาการอะไรตอบถูกทุกข้อเนาะไปไหมก็ได้ฟกช้ำก็ได้แก้อ่อนเพลียก็ได้มาลุงสมองดีมากเลยนะครับใบบบดีกว่าดีกว่าของทางจีนด้วยซ้ําไปของทางจีนก็จะมีอู่ตัวหนึ่งเนาะสี่ร้อยแปดสิบสี่ลมพัดแต่ปลายเท้าเลยนะถึงศีรษะก็คือพัดขึ้นบนถูกไหม ชื่ออะไรครับชื่ออุทังเข้ามาวาตาตัวนี้คือลมระบบประสาทอัตโนมัตินะครับที่เคยเล่าให้ฟังว่าเวลาเรา <c oughs> โดนของร้อนหรือของแหลมเราก็ไม่ต้องไปสั่งมันร่างกายเราว่าให้เอาออกนะเอาออกเองครับตัวนี้โบราณเขาเรียกว่าลมอุทังเข้ามาวาตาซึ่งพัดจากล่างขึ้นบนหมายถึงว่าพัดจากปลายของร่างกายเราครับส่วนปลายมาถึง สมองนั่นเอง485ลมที่พัดตั้งแต่กระเพาะอันนี้เฉพาะส่วนนะกระเพาะถึงลำคอก็ตัวเดียวกันนี่แหละครับอุทังเข้ามาตาเหมือนกันนะครับเพราะเป็นลมพัดขึ้นบนไม่ใช่ลมกุจิหรือกดฐานนะครับ486หลักพื้นฐานการนวดท่านวดหมายถึงข้อใดครับเออข้อนี้น่าคิดนะท่านวด,ด,มดหมายถึงข้อใดครับหมายถึงท่าของทั้ง หมอนวดและผู้ป่วยนะครับสี่ร้ปดสิบเจ็ดครับมหาพิกัดตีสารอันนี้เป็นเศสัต์เนาะถ้าจะแก้วาตะสมุทฐานมีส่วนและตัวยาในข้อใดที่เขาถามเศสั์บ้างนวดบ้างอะไรเงี้ยก็เพราะว่าเวทเนี่ยสามารถที่จะรักษาคนไข้เนี่ยคือต้องรู้ทั้งหมดอะครับก็เลยมีคำถามแบบเนี้ยเข้ามา กนปนเยอะนะครับซึ่งตหลังเนี่ยก็จะมีพวกเพสัตเนี่ยค่อนข้างเยอะบางปีเนี่ยสามสิบเอร์เซ็เลยบางปีก็น้อยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งก็จะน้อยมาพิกัดตีสารนะครับถ้าแก้วาตาะสม,มุทฐานมีส่วนและาำรับยาในข้อใดครับวาตะแสดงว่าตัวยาประจำธาตุลมจะต้องวาตาะนี่คืออะไรครับเพิงคันภูใช่ไหม นี่ไงตัวยาประจำท่าลมต้องมากที่สุด1284นั่นแหละแต่มีอยู่ข้อเดียวใช่ไหมที่แถาสคาน12ส่วนก็ต้องไล่ไปไงเพิงคานภู1284ก็วนนไปเนาะ12แล้วก็ต้อง8แล้วก็วนมา4 488โรคล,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 ลิสิีดวงแห้งเห็นไหมลิสิดดวงแห้งก็ต้องเป็นพังผืดพิการนะครับไม่ใช่พุงนะฟังผืด ก็คือกิโลมะกังอ่ะสัที่เป็นอ่านเป็นภาษาไทยง่ายๆอย่างเงียง้ยก็คืออยู่ในกมัมภีอะไรฮะคัมภีอะไรเอ่ยโรคนิทานแต่ถ้าเป็นกิโลมะกังก็จะอยู่ในท่าพิพังไงถ้าถ้าเป็นแบบพุงเนี่ยก็คือพุงหมายถึงไตนะโงนิทานเนี่ยหมายถึงไตลักษณะของอภิญญาธาตุแบ่งไม่กี่ประการครับจําได้ไหมลักษณะอภิญญาธาตุแบ่งได้กี่ประการ สี่ประการนะครับทิญญาณ่าจำได้ไหมสี่ประการเนาะต่อไปสี่ร้อยเก้าสิบครับคนไข้มีอาการทําให้แข็งกระด้างโหงง่ายเลยตึงขาผิวหนังเหี่ยวพูดถึงท่าดินนั่นเลยเนาะแข็งดังท่อนไม้ก็เป็นคุณสมบัติของท่าดินใช่ไหมฮนะเปรียบดังอสอพิษขบกัดนะครับถ้าบอกชื่องูด้วย ชื่อสอพิมพ์ได้นี่ชัดเลยนะก็ต้องตอบท่าดินเนาะกอไก่ครับสี่ละเก้าสิบเหลืออีกสิบข้อครับอันนี้สี่ละเก้าสิบเอ็ดยาเทพมงคลอันนี้อ่าเป็นข้อสอบเก่าเนาะก็ถือว่าเราไม,ไม่ได้เรียนเนาะเป็นยาสามัญประจำบ้านใช้แก้อะไรครับยาเทพมงคลเคยเคยได้ยินไหมเป็นยาสางชักนะ <c oughs> ยาเทพมงคลเนี่ยสางชักเป็นยาสามัญประจำบ้านแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับยาเทพมงคลต่อไป492ายถึงในการใช้สอบนะถ้าเกิดไปค้นคว้าเพิ่มเติมมันก็เอามาใช้ได้ครับ492ว่านหางจระเข้เป็นตัวยาแก้ไฟไหม้น้ำร้อนลวกและตัวยาระบายซึ่งเป็นตัวยาอย่ในพิกัดได้ครับตอบขอควายเพชรสมคุณครับ บ้านหางจระเข้จำได้ไหมอยู่ในเพชรสมคุณก็จำว่าจระเพรจระเข้ตีเพชรก็ได้ครับว่านหางจระเข้จระเข้ตีเพชรโอปะกะมิกระพาแปลว่าอะไรครับหมายถึงข้อใดถูกทุบสองใบตีจำได้ไหมถูกทุบสองใบตีเนี่ยเขาเรียกว่าโอปะกะมิกะพานนะครับถูกทุบสองใบตี ก็คือไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุไม่ได้เกิดจากโรคแต่ถูกทุบถองไวตีวเรียกว่าโอปักกะนิคภาพน,นะครับสีงแล้วครับสี่คำพีที่มาลาการเรื่องอะไรครับมันจะคู่กับคำพีอะไรคู่กับคำพีภัจิตมหาบงใช่ไหมฮะตัวนี้จะพูดถึงเรื่องของเรื่องของอะไรครับฝีภายในฝีภายในนะ ทิพมาลาเนี่ยมีเยอะแยะเลยใช่ไหมภัยจิตมหาวงเนี่ยสั้นนิดเดียวเองคมพีจำได้ไหมที่มีหงกับคว่ำแต่จิพมาลาเนี่ยมีเยอะเลยฝีภายในซึ่งก็หมายถึงมะเร็งนั่นแหละนะครับแต่บางตัวก็ไม่ใช่มะเร็งนะ495พืชวัตถุสรรพคุณบำรุงตับปอดหัวใจแก้ร้อนในบำรุงกำลังน่าจะเป็นตัวไหนครับอันนี้เขาสอบทดสอบเราเรื่องย้าเนาะย้าตัวไหนครับ ยาต้นไหนที่บำรุงตับปอดหัวใจร้อนในต้นไหนครับยาวงช้างก็ดังนะมีมีดังอยู่พักหนึ่งนะแก้เกี่ยวกับถ้ายางวงช้างนี่มันจะเป็นเกี่ยวกับโรคทางขับปัสวะนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นมันดังในเรื่องของโรคไตเหมือนกันคนนี้ตอบข้อยาปีนต่อนะครับ ปีนตอตอตอไรตอตับปอดหัวใจแก้ร้อนในบำรุงกําลังนะครับยากปีนต่อสี่ร้อยเก้าสิบหกครับเมื่อพิการให้เจ็บปวดในแท่งกระดูกโอ้โหง่ายเลยเนาะเมื่อพิการให้เจ็บปวดในแท่งกระดูกอถิไงแปลว่ากระดูกนะครับแต่ถ้าอถิบินชังแปลว่าน้ํามันในก็คือไขข้อนะครับไขกระดูกถ้าอธิบินชังเนะาะอธิคือกระดูกอธิบินชังถ้าพิการก็จะ จำได้ไหมเห็บชางไงศูนร้อยเก้าสิบเจ็ดในสม,สมัยสมเด็จพระนารายมหาราชการแพทย์แผนโบราณลุ่งเรืองมากใช่ไหมครับทำไมถึงรู้ว่าลุ่งเรืองล่ะก็เพราะว่ามีคำพีพระอสุพระนาราย์ใช่ไหมครับแล้วก็มีการรวบรวมนะครับสมุนไพรต่างๆอะลุ่งเรืองมากในสาขาใดครับทราบไหมสาขานวดครับ สำเร็จพนะ,นะนรายนะสาขานวดนะจะเลรุ้งเหลืองมากโดยเฉพาะสาขานวด498พืชวัตถุสปะคุณขับเลือดเน่าร้ายเลือดเสียขับลมในไส้ลำไส้แก้ปวดท้องท้องขึ้นท้องเฟอ้อคืออะไรครับนี่เขาทดสอบเราเรื่องเน่าเนะ่าขานะว่าเป็นขาอะไรอ่แต่มีภัยมาด้วยขับลมในลำไส้แก้ท้องขึ้นท้องเฟอ้อแก้เลือดเสียครับเลือดเน่าร้ายตัวไหนครับทราบไหมเอ,อ่ยตอบเน่าขาใหญ่นะครับ เง่าขาใหญ่มันมีเง่าขาลิงเง่าขาแดงเง่าไพรไพลเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับสตรีนะระบบสตรีของผู้หญิงนะครับแต่เป็นเรื่องฟกช้ำด้วยแต่นี่มันขับเลือดเน่าร้ายก็คือสตรีเหมือนกันนะครับเลือดเสียลําไส้ปวดท้องท้องขึ้นท้องเฟ้อก็คือเง่าเง่าขาใหญ่นะสี่ร้อยกสิบเก้าแล้วครับลักษณะเป็นแผ่นสีขาวในตาดําแผ่นสีขาวในตาดํา ต้อชนิดใดครับแผ่นสีขาวในตาดําต้อลิ้นสุนักนะครับลิ้นสุนัขไงแผ่นเป็นแผ่น,แผ,นแผ่นสีขาวในตาดําลิ้นสุนัขนะคำพีอภัยสันตานะครับท้าวแหวน้อกยุงจําได้ไหมมันเป็นลําไยเะยเยอะลาไยจําได้ไหมนะครับเราก็จะเริ่มจําในทีละนิดทีละนิดแหละห้าร้อยถ้ากินปอดให้กระหายน้ําให้หอบ ถ้ากินน้ําให้หลับอาการคล้ายปีศาจสิงหมายถึงอาการของอะไรอันนี้พูดถึงการห้าประการใช่ไหมครับเ็นจากการการอะไรครับที่มีกินปอดแล้วกระหายน้ําถ้ากินปอดเนี่ยจะกระหายน้ําให้หอบให้ถ้ากินน้ําให้หลับอาการคล้ายปีศาจสิงการอะไรครับตอบการละมูดนะครับการละมูดนั่นเองนะครับการละมูดนะครับ โอเควันนี้ก็จบที่ข้อห้าร้อยนะครับ็จะกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับ